วัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยาที่พม่าเผาทำลาย วันนี้แอดมินจะพาไปชมสองวัดนั่นคือวัดชัยวัฒนารามกับวัดพุทธไทยสวรรค์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย คลิปนี้จะพาพี่น้องเดินทางไปที่วัดชัยวัฒนาราม อำเภอพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ข้างในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เชิญเลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของวัดชัยวัฒนารามนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างทางทิศตะวันตกของวัดนะครับ ผมก็เดินมาทางด้านหลังนะครับ ดูภาพนะครับ รอบๆบริเวณนะครับ อยากให้พี่น้องได้มองเห็นนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่สวยงาม น่าจะเคยเป็นวัดที่มีความสำคัญในอดีตพอสมควรนะครับ แต่เรื่องของประวัติศาสตร์ ผมจะไม่ค่อยได้เรียนรู้สักเท่าใดก็บอกพี่น้องตรงๆนะครับ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสก็ได้เดินทางมาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ อาจจะได้ความรู้บ้าง ไม่ได้ความรู้บ้าง แต่อย่างน้อยก็ทำให้พี่น้องได้รำลึกนึกถึงเรื่องราวของบรรพชนในอดีต ที่เคยสู้รบกันในยุคของกรุงศรีอยุธยานะครับ ในช่วงนั้นก็คือปีพศสองพันสามร้อยสิบ พม่าก็ได้กีธาทัพบุกเข้ามาที่กรุงศรีอยุธยา แล้วก็เกิดการสู้รบกันกับพี่น้องประชาชนคนไทยในยุคนั้น จากนั้นพม่าก็ได้เผาทำลายวัดวาอาราม กรุงศรีอยุธยาจนวอดวายนะครับ นี่คือบรรยากาศหรือว่าร่องรอยในอดีตของปี สองพันสามร้อยสิบ หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับดูเอาเถิดพี่น้องไทยนะครับ พระพุทธรูปที่นั่งอยู่บนแท่นนะครับ ก็ถูกเผาทำลายด้วยเช่นกันนะครับ นี่ถ่ายจากด้านหลังขององค์พระนะครับ ดูนะครับ ความเสียหายซึ่งเหลือเป็นร่องรอยไว้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยลูกหลานเหลนโหลนในปัจจุบันได้ดูกันนะครับ ก็ถ่ายทอดทุกมุมนะครับให้พี่น้องเอ่อได้มองเห็น ร่องรอยทางประวัติศาสตร์เมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับวัดนี้คือวัดชัยวัฒนาราม ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับก็ยังเหลือร่องรอย ซากสลักหักพังหรือว่า ร่องรอยการเผาทำลายให้พี่น้องประชาชนคนไทยลูกหลานเหลนโหลนในปัจจุบันได้ดูนะครับ เมื่อดูแล้วนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทย เกิดความรัก ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ บรรพบุรุษไทยของเรานะครับก็ได้สละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไว้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยลูกหลานเหลนโหลน ได้อยู่อาศัยนะครับนี่คือบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง นะครับ จากวัดชัยวัฒนาราม ผมจะพาพี่น้องเดินทางไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์วัดในตำนาน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดพุทธไทยสวรรค์ อำเภอพระนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะมาถ่ายทำคลิปเรื่องราวในอดีตของวัดแห่งนี้ซึ่ง เป็นวัดตอนต้นของกรุงศรีอยุธยา ภายในจะมีอะไรให้พี่น้องได้ชมกันบ้างเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ บรรยากาศโบราณสถานบริเวณวัดพุทธไทยสวรรค์ ภาพที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือพระไสยญาติ นะครับ เป็นพระนอน นะครับเป็น พระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับในช่วงนั้น กองทัพของพม่าก็ได้กีธาทัพเข้ามา ที่กรุงศรีอยุธยาก็ เผาทำลายวัดวาอารามบ้านช่อง ในช่วงปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะครับประมาณสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับส่วนพระไสยญาติองค์นี้อยู่ใน พื้นที่โบราณสถานของ วัดพุทธไทยสวรรค์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ กับบรรยากาศรอบๆบริเวณ จุดที่ พระไสยญาติ ท่านจำศีลภาวนาอยู่ นะครับนี่ก็ถ่ายจากอีกมุมหนึ่ง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นภาพบรรยากาศ นะครับ คือบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง นะครับวันนี้เลิกงามยามดีได้มีโอกาสเดินทางมาที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็พามาชม โบราณสถาน นะครับ เป็นเรื่องราวเรื่องเล่า ประมาณสี่ร้อยปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือบริเวณ รอบๆ เขาเผาทำลายหมดครับพี่น้องวัดวารามในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือกรุงศรีอยุธยา ในยุคสมัยก่อนก็ ย่อยยับไป นะครับนี่คือภาพบางส่วนที่ผม ได้ติดตามเข้ามาถ่ายทำให้พี่น้อง ได้ชมกัน นะครับนี่คืออะไรเดี๋ยวครับซูมภาพมาดู เป็นกองหิน โบราณนะครับน่าจะ อายุหลายร้อยปีเช่นกัน นะครับ ก็เดินเข้ามา คล้ายๆศิลาแลงแต่ว่าดูแล้วไม่ไม่น่าจะใช่ นะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆบริเวณพระปรางนะครับ ทางคณะกรรมการของวัด พุทธไทยสวรรค์นะครับก็ได้นำพระพุทธรูป มาตั้งประดิษฐานไว้ ทุกมุมทั้งสี่ทิศนะครับสวยงามมากนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับรอบๆบริเวณนะครับ ส่วน พระปรางนะครับที่ผมได้เอ่ยถึง นะครับ ก็ตั้งอยู่ด้านนี้นะครับก็ได้ถ่ายจากอีกมุมหนึ่ง
เป็นไอ้นี่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุใช่ไหม ที่เขาบอก
ครับทางด้านทิศเหนือของพระปรางซึ่งสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับก็มีพระพุทธรูปสีขาว ซึ่งสร้างเป็นตัวแทนของพระเจ้าอู่ทองเรียกว่า พระอู่ทอง นะครับ ส่วนด้านบนพี่น้องดูให้ดีนะครับ มีค้างคาวจำนวนมากนะครับเข้ามาบินว่อนอยู่แล้วก็เกาะอยู่ตาม ผนังหลังคา ซุ้ม ที่มีพระนะครับที่มองเห็นอยู่เป็นจำนวนมากคือค้างคาว นะครับไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าสถานแห่งที่แห่งนี้จะมีค้างคาวได้มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งขับถ่ายพวกมูลพวกอุจจาระ ลงมาในพื้นที่เยอะแยะนะครับ